กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวกับบ่มีหมู่ คนมีผู้สาวบ่ฮู้ บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใช้ บอกฮักผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นขี้ไร้ เว้ามาแล้วจั่งแม่นมันเหงา นับมื้อก็แฮ่งอู้ เฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่ แฮ่งเล่นแฮ่งพ้อรูปคู่ แฮ่งพ้อแฮ่งเหงากว่าเก่า ซ่างบ่รู้ตอนนอคนเทิงฟ้าเห็นว่าบ่เว้า ไผนอสิคิดคือเฮา จมแลงจงเศร้ายังมีซีรี สุกหลังใส่จักบาทแน่นา และแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส เฮ้ กำมาเทศบอกที สุกใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่ อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู ไปไสก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ทอด หันเพิ่นก็เหงาคือกัน สะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ ให้เพิ่นมาพอดหน้าวอ ว่าโอว่าโอละนอ คันซั่นเฮาสิได้พ้อกันบ่ โสดกะดอกะเดี้ย เฮ้ ฮู้